สวัสดีครับ ภูริวัฒน์หน้าไม้ยิงปลาครับ วันนี้มีไกมานำเสนอครับ ทำจากสแตนเลสนะครับ เป็นไกบก เซฟที่นกนะครับ เดี๋ยวดูระบบการทำงานนะ ล็อกแล้วครับ พอเราจะเซฟเราดันนกขึ้นอย่างนี้นะครับ ไกจะเหนียวไม่ได้นะครับ เวลาเราจะยิงเรากดนกลงอย่างนี้ครับ แล้วไกจะเหนียวได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับ Facebook ภูริวัฒน์หน้าไม้ยิงปลาครับ หรือโทร 0924625353 ครับ